กลับมาติดตามรับชมปฏิบัติการกู้รถแบคโฮกันต่อครับผม เจ้าวันโวนั้นขึ้นแล้วเหลือเจ้าแคท นะครับพิกัดก็ที่เดิมครับ ในสวนเกษตรของ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เริ่มปฏิบัติการครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อย ทีมงานมีพลังแล้วก็ลุยกันเลยครับผม3 รุม 1ครับงานนี้ 3 รุม 1เจ้าวันโวนั้นไปล้างทำความสะอาดแล้ว นี่ครับแคท ก็จะส่งไม้ต่อให้กับ โกเบ โกเบก็เข้าเคลียร์พื้นที่ด้านหน้า ช่วยเจ้าแคทที่ยังติดลมอยู่ ส่วนฝั่งนู้นอ้าวโว้ โว้ลงแล้วครับลงแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้ แคทคันที่ไปช่วยครับฝั่งนู้นครับโอ้เอาแล้วครับ ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วไปดูใกล้ๆ โอ้ เกือบไปแล้วครับ ดีว่ายังอยู่บนไม้อยู่ เมื่อกี้นี่ เห็นลงเต็มๆเลยครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาได้หรือเปล่าเด้อนี่ โอ้โห อันตรายมาก ต้องดึงเอาไม้ มาลองครับ และนี่ก็คือสภาพเจ้าแคทตอนนี้ จากที่ จมมานานครับ2 วัน
เดี๋ยวพอย่างนี่กันเลย
ตักไม้ไปลองครับ โอ้ คราวนี้เราลุ้นหนักเลยครับ ลุ้นว่าจะจมอีกหรือไม่จมอีก เอาไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ โอ้ลงแล้วครับลงแล้ว
เดี๋ยวเอามาใส่ขั้นหนึ่งพอดีบอกถึงมันเอามาใส่เราพอดีบอกขั้นหนึ่ง ลงเลย้
โอ โอ้โอ้ โอ้ลงแล้วครับลงแล้วครับ
ลงแล้วลงแล้ว
ตูดติดดินแล้วตูดติดดินแล้ว เอารอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับไปแล้วครับ โอ้ยิงแต่ลงยิงแต่ลง โอ้
พ่อก่อนเป็นหยังป๋าให้เราพ่อก่อนเป็นหยัง
โอ้ยิงแต่ลง เอารอดไม่รอดรอดไม่รอดครับ รอดไม่รอด ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ เกือบไม่รอด เกือบประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ต้องรีบขึ้นเลยครับ จุดนี้นี่อันตรายจริงๆครับ หญ้าเขียวๆนี่แหละ ตัวดีเลย ว่านเอาวัชพืชนี่แหละครับมาลอง สิ่งที่หยิบได้ตอนนี้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ แข็งอยู่แข็งอยู่ เกือบอยู่แล้วครับเมื่อสักครู่นี้ เกือบไปครับ ไปแล้ว โอ้แข็งอยู่ครับ ไปแล้ว สบายแล้วครับ ร่องรอยครับทิ้งแต่ร่องรอยเอาไว้ให้ดูต่างหน้า นี่ครับร่องรอยครับ นี่ลงอยู่ตรงนี้เลย โหดมาก เกือบแล้วครับ เกือบอยู่ เละเลย สุดยอดเลยป๋า เจ้าออกได้นี่ค่อยสุดยอดเลย
ว่าซ้ำเดินเสนมันเขาอยู่ดอก
เดี๋ยว
ไอ้คนในชาติเขาไม่อยู่
เดี๋ยว โอ้ค่อยเรารุ่นจนว่า นี่คนลุ้นนี่กัดฟันตามแล้วนะนี่
ซ้ำไหนว่าอยู่มา มันขาดลงแล้วเดี๋ยวจำรอแล้ว แผ่นขวาได้ มันไม่ยัง
จากนี้ไปเนาะป๋าจากนี้ไปพุ่นเนาะ ลมเบิดเลยเนาะ
มันดินได้เอาไม่เราห้องกับของกินน้ำ
ตอนนี้ทีมช่างครับกำลังตรวจเช็คเครื่องยนต์นะครับของเจ้าแคท ที่ติดลมอยู่ รอลุ้นกันครับว่า จะเป็นยังไงต่อไป นะครับ
เขาได้เขาได้
เดี๋ยวก็ให้ทีมช่างนะครับทำให้รถ สตาร์ทติดก่อน ฝั่งนี้ก็คงเข้ามาไม่ได้แล้วครับ เละเป็นโจ๊กหมดแล้ว สุดยอดเลย เกือบอยู่แล้วเมื่อสักครู่นี้ โหดมากๆ เดี๋ยวให้เครื่องยนต์ติดก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมา ระทึกกันอีก นะครับ ตามกันต่อนะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ